ค่ะก็จากที่เพื่อนๆเห็นในคอมเมนต์ของ คนหนึ่งบอกว่าน่าจะถ่ายตอนที่ทำเสร็จแล้ว ให้ดูด้วยเราก็เลย นึกขึ้นได้วันนี้ก็เป็นวันหยุดก็เลยเอาอันเนี้ยที่เราเรียกว่ากระสุนนะคะ คันกระสุนเพื่อนเห็นไหมอันเนี้ยที่เตี่ยเราทำไว้ครั้งที่แล้ว ใช่ไหมแล้วเขาก็ขัดมันจะมีเส้นเนี่ยเป็นเส้นลวดสองเส้นเขาทำเป็นที่ใส่ลูกสำหรับยิงซึ่งลูกที่เขาใช้ยิงก็เป็นลูกดินเหนียวที่ปั้นไว้เนี่ยค่ะ เนี่ยก็เหมือนคันธนูนะแต่เขาเรียกว่ากระสุน ที่เตี่ยเราทำ วันนั้นน่ะแต่คือตอนเนี้ยเตี่ยไม่อยู่เตี่ยน่าจะเข้าไปในสวนน่ะ งั้นเราก็เลยถ่ายให้ดูก่อนเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเราก็จะลืมอีกแต่ถ้าวันไหนที่ เตี่ยเราทำหรือว่าเขามีอุปกรณ์ทำเราก็จะถ่ายเป็นขั้นตอนไว้ให้ดู แล้วกันนะคะเพราะว่าเห็นมีอีกคอมเมนต์หนึ่งว่าน่าจะทำเป็นขั้นตอนให้ดูด้วยเพราะเตี่ยเราก็87แล้ว86จะเข้า87แล้วเนาะ ก็เผื่อจะได้ ให้แกสอนวิธีทำทีละขั้นไว้บ้างเผื่อจะได้มีใครเอาไปหัดทำแต่จริงๆอ่ะเราไม่กล้ายิงนะ เพราะว่าก็คนโตแล้วแหละชอบบอกเราว่าเวลาถ้าคนยิงไม่เป็นอ่ะมักจะโดนนิ้วโป้งตัวเองอ่ะเพราะว่าเวลาที่เราจับคันกระสุนใช่ไหมเราจะจับตรงเนี้ย แล้วก็ลูกมันก็จะอยู่ข้างในใช่ไหมพลิก เราจะหันไปทางไหน เนี่ย คือถ้าเราเล็งออกข้างนอกใช่ไหมลูกมันจะอยู่ตรง เนี่ยตรงอันที่มันเป็นสี่เหลี่ยมอันเนี้ย แล้วถ้าเรายิงออกไปเขาบอกว่าถ้าเกิดเราบิดไม่เป็นอ่ะมันจะโดนมือตัวเองเราก็เลยไม่กล้ายิงสักทีถ้าถามว่าให้ยิงธนูเราก็กล้ายิงเพราะหัวลูกธนูมันจะออกไปข้างนอกใช่ไหมแต่อันเนี้ยมันกลัวโดนนิ้วตัวเองมากกว่าเราก็เลยไม่กล้ายิงสักที แล้วก็ไม่เคยลองด้วยแต่เห็นเตี่ยเรายิงอ่ะมันก็แม่นอยู่นะเวลาที่แบบเขาตั้งกระป๋องหรือตั้งอะไรไว้ไกลๆอย่างเงี้ย มันก็แล้วแต่คันของเขาด้วย เนาะเราก็ว่ามันก็เหมือนคันธนูนี่แหละแต่แค่เขาเรียกว่ากระสุนเท่านั้นเอง อันนี้ถ่ายเนาะให้เพื่อนที่อยู่ในคอมเมนต์อันนึงแต่ไม่รู้ว่าเขาจะกลับมาเห็นหรือเปล่าเพราะว่า เขาทักมาหลายวันแล้วอะ ในคอมเมนต์เนี่ยแต่ว่าเราก็เพิ่งจะว่างกลับมาเนาะกลับมาบ้านแล้วก็มาถ่ายให้ดูแล้วกัน แต่เดี๋ยวเอาไว้วันไหนถ้าเตี่ย ว่างแล้วมีอุปกรณ์การทำเราก็จะให้เตี่ยทำโชว์เป็นขั้นตอนไว้แล้วกันเนาะวันนี้ก็แค่นี้ก่อนเพื่อนได้เห็นที่เขาเรียกว่าคันกระสุนแล้วก็ลูกมัน แล้วก็เอาไว้ยิงก็ยิงเหมือนธนูนี่แหละหรือไม่ก็ยิงแบบหนังสติ๊กอะที่ตั้งเป้าแล้วก็ยิงเหมือนกันนะคะ นี่ถ่ายให้ดูเนาะ เดี๋ยวไว้ครั้งต่อไปคงจะมีโอกาสได้ถ่ายขั้นตอน วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะสำหรับคันกระสุน ที่เห็นนั่งอยู่นี่แม่เราเอง ไปถอนหัวข่ามา <laughs> ที่ชอบเข้าสวน ก็เหมือนเตี่ยเราก็อยู่ในสวนนี่แหละ ถ้าวันไหนมันร้อนจัด แต่จริงๆวันนี้ก็ร้อนนะ แต่ว่าในสวนเขาก็จะมีถังน้ำมีเอาพัดลมไปตั้ง ตรงที่พัก อ๋อ แม่บอกว่าเตี่ยเขาไปปิดถั่วของเขา เขาปลูกถั่วดินอะถั่วที่เราเรียกว่าถั่วลิสงอะแล้วเขาก็ถอน เขาปลูกไม่เยอะนะ ปลูกไว้รอบๆโคนต้นไม้อย่างโคน ทุเรียนอย่างเงี้ย พอถึงเวลามันมีเม็ดแล้วเขาก็ถอนขึ้นมา แล้วก็ปิดมาแล้วเขาก็ปลูกใหม่ให้มันคุมดินไว้ ต้นไม้จะได้ไม่ร้อน วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าแล้วกัน บ๊ายบาย